จ้าพี่น้องปอปายเบิดสุคูสุคนจ้ามื้อนี้สิมาต้มขาหมูจ้า นี่ ขาหมูของเราโอ้ยแป๊บนึง อันนี้ขาหมูจ้า แต่เราก็สิเอาเครื่องลงก่อนจ้ะไปหม้อเหลือดมองบ่เห็นหยังเลย อันนี้เครื่องใส่ หอมหัวใหญ่เขือเทศมะขามสุก อันรากต้นหอมใบมะกรูดข่าตะไคร้ ลงไปเลย นี่ ลงไปเลย เครื่องปรุง รสดี ลงไป อันนี้ผงนัวกับเกลืออยู่นำกัน ใส่ลงไป ใส่น้ำปลา หม้อเดือดแล้ว ขาหมูก็สิลงไปเลยจ้า นี่ ว้าว รอหม้อเดือดอีกรอบ แจ่วบักกอกจ้าพี่น้องจ้า ตำแจ่วบักกอก ปิ้งหอม ปิ้งต้นหอมแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็พริกจ้า นี่พี่น้องจ้าเราก็จีพริก แล้วก็จีมะเขือเทศ จีต้นหอมเนี่ย มีมะกอกเดี๋ยวเรามาตำจ้า
เย่เย่เย่
มาตำใส่กันเด้อ
บ้าบ้าบ้า
จับกล่องคนเดียวก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ออนก็สิใส่ ผงนัว
เฮ้ยน้ำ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  น้ำ
ผงนัวลงไปโอ้เสียงรถ แล้วก็สิตำ
น้ำ น้ำเปียก
ตำ นี่ตำพริกเรียบร้อยแล้ว นี่ใส่ มะเขือเทศลงไปจ้ะ มะเขือเทศ ลงไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ก็คือตำพริกเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ก็สิใส่ ต้นหอมที่เฮาจีลงไปจ้ะ แล้วก็สิใส่บักกอก อันนี้บักกอกนะจ๊ะ ปรุงเครื่อง ใส่น้ำปลาร้า แป้งนัวใส่ได้เลยจ้าแล้วก็ใส่น้ำปลา นี่ แค่นี้ นี่
ไม่จิ
แจ่วมะกอกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แจ่วมะกอก ต้มขาหมูก็แล้วละจ้าเอาต้นหอมลงไปใส่ด้วย อุ้ย อันนี้ต้นหอมใส่ แซ่บ ต้มขาหมูแจ่วมะกอก เรียบร้อย ไปได้จ้า